อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับเออวันนี้ดู
อาจารย์
มาพร้อมกับเสื้อสวยๆ
อ่ะทักก่อนชิงทักก่อน
อ้าววันนี้บรรยากาศ <laughs> บรรยากาศยูโร
โอ้ยูโร
นี่เป็น
ค่ะ
อ่ะ
เสื้อทีมชาติอังกฤษครับท่านผู้ชมครับล่าสุด
เออสวย
คืนนี้ก็มี
เป็นสิงสิงโตบางทีก็บอกสิงโตคำรามบางทีก็บอกสิงโตแค่สยะยิ้ม
คำราม อุ้ย
อ๋อแล้วแต่คนจะ
ทีมเนี้ย
ขอ
มอง
ทีมอังกฤษสิงโตเนี่ยเป็นทีมที่เรียบร้อยที่สุดใน
คำรามได้ไหมฮะ อ้าวเหรอคะ
ค่ะ
ในยี่สิบสี่ทีม
เออ
เพราะว่าลุงก็พับป้าก็พับน้าก็พับอาก็พับคืออาพับตลอดเข้ารอบลึกๆไม่ค่อยได้
โอ้โหอาจารย์ อ๋ออาพับ
คนไทยเชียร์เยอะแต่ว่าไปไม่ถึงไหนนะครับเพราะฉะนั้นตอบคำถามให้ถูกหน่อยวันนี้ผมมีเนี่ยเสื้อยูโรสามตัวของช่องสามสวยงามมากเมื่อวานนี้ส่งทีมงานไปยื้อแย่งมาได้นะครับโอ้โห
ไม่ค่อยเข้ารอบลึก ค่ะ คนเยอะมาก
ต้องบอกเลยว่าขายดีมากนะครับยื้อแย่งมาได้สามตัวนี้นะครับเลือกเอารวมทั้งบะหมี่สำเร็จรูปมาจาก Indonesia คละรสเลยนะครับ
อาจารย์คะตอนนี้กลิ่นของบะหมี่สำเร็จรูปในห้องส่ง
อ่านะครับอ่าระหว่างนี้ส่งมาเดี๋ยวผมจะถามคำถามเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมตอบคำถามให้ถูกนะครับว่าในการถ่ายทอดสดทั้งห้าสิบเอ็ดแมตช์ของฟุตบอลยูโรสองพันสิบหกเนี่ยวันนี้นะฮะเฉพาะนี้ที่เริ่มทุ่มครึ่งสี่ทุ่มครึ่งตีหนึ่งครึ่งเนี่ยถ่ายทอดแบบไหนช่องสิบสาม สิบสามและสามสิบสามหรือ
อ่า
ครบสามช่องสิบสาม ยี่สิบแปด สามสิบสามอ่าถ่ายเข้ามาเลยครับ
สามสิบสาม
เอส เอ็ม เอส เบอร์อะไรครับ
เบอร์อะไรคะ
สี่แปดสามแปดเก้าเก้าศูนย์ค่ะ
สี่แปดสาม แปดเก้าเก้าศูนย์ครับส่วนคำถามทางบ้านเป็นอย่างนี้ครับเชิญครับ
เก้าเก้าศูนย์ถูกต้อง
ค่ะคำถามจากทางบ้านนะคะคุณกิติพัฒน์ถามว่าที่เมียนมามีสนามบินกี่แห่งแล้วก็ที่ไหนบ้างคะอาจารย์
ครับตอนนี้มีสนามบินนานาชาติทั้งหมดสามแห่งนะครับที่ เนปิดอร์เมืองหลวงนะครับแล้วก็ยันโกหรือย่างกุ้งแล้วก็มันดาเลกำลังสร้างอีกที่ที่พะโคส่วนสนามบินในประเทศนี้มีสี่สิบกว่าแห่งนะครับก็ค่อนข้างสะดวกสบายในการเดินทางบินมาเข้าใจคุณโอ๊คกำลังจะไปเร็วนี้พาลูกไปเดี๋ยวก็
ถูกต้องกำลังปรึกษาอาจารย์อยู่อาจารย์บอกอาจารย์ไปเมียนมามาบ่อยมากก็ปรึกษาถูกคนนะคะ
ต้องไป
ค่ะ
ถ้าจะไปแนว
ต้องไป
AEC เนี่ย
ส่วนนี้เป็นบะหมี่หนึ่งในที่
ใช่
ที่ว่า
เราแจกนะครับให้ชิมให้ชิมคุณโอ๊คยังไม่เคยชิมบะหมี่นี้
เป็นเป็นแห้งเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์จะแบ่งเหรอคะไม่ใช่ของหนูคนเดียว
อ่า ให้ให้แบ่งชิม
เออแต่ละพี่โอ๊คคะ
เอาเหรออ๋อ
ให้ชิมให้ชิมหน่อยให้ชิมหน่อยอ่าลองดูซิว่า
ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
อร่อยขนาดไหนบะหมี่ของที่นี่
เกรงใจจังเลยอ่ะเซ็นไม่ทานเหรอคะ
คน Indonesia ชอบทานบะหมี่แบบแห้งนะครับชอบทานแบบ
ทานค่ะ
อ๋อเป็นแห้งนะคะอาจารย์
แห้ง เป็นแห้งลวกเสร็จแล้วก็เอาออก
อ๋อเขาชอบบะหมี่
น่าทาน
ที่เอามาแจกเพราะว่าเส้นเขาจะเหนียวนุ่ม
แห้ง
อืมหอมมากอันนี้รสอะไรคะ
อ่าลองดู อ่าลองชิมดูสิครับ
ชิมดูก่อนว่ารสอะไรน้องเซน
อ่าชิมดูเลยว่ารสอะไรนะครับ
ได้ค่ะอาจารย์ว่าเลยค่ะไปไหนดีคะ
อ่าระหว่างชิมไปนะ
ถูกต้องค่ะอาจารย์เชิญตามสบายค่ะ
นะฮะ ผมจะพาไปทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่คลาสสิกมากครับที่กัมพูชาที่กรุงพนมเปญได้ยินเดี๋ยวได้ยินเสียงเออคือนี่คืออะไร
อืม อืม
อร่อยใช่ไหม
นุ่มมากอาจารย์ค่ะ
เส้นนุ่มแล้วก็
ไม่ใช่เพราะหนูหิวนะคะ
เครื่องเทศก็ดีด้วย
จริงค่ะ
อ่า
เชิญค่ะอาจารย์
<laughs> ไปเลยครับไปที่ร้านนี้ครับเขาเป็นร้านที่นี่เรียกว่าร้านแวนส์นะครับเจ้าของเนี่ยชื่อวันกูเลงชื่อเป็นจีนแต่ว่าเวลาเรียกฝรั่งเรียกแวนนะครับดูว่าสวยๆเดี๋ยวเพราะว่าตึกข้างนอกเนี่ยเป็นสไตล์ colonial สไตล์แบบฝรั่งเศส
อืมอุ้ยสวยจริงอ่ะ
แต่เดิมเป็นธนาคารเก่านะครับเป็นธนาคารเก่าเป็นธนาคารอินโดไชน่านะครับเป็นสาขาแรกในพนมเปญแล้วก็บ้านนี้ก็เป็นบ้านที่มี
อ๋อ
มีฐานะดีนะครับพอเศรษฐกิจเปิดขึ้นเนี่ยลูกสาวซึ่งไปเรียนฝรั่งเศสหรือคุณแวนเนี่ยหรือคุณวันปูเหล็กเนี่ยก็ได้มาเรียกว่าประยุกต์ปรับปรุงข้างบนเป็นที่อยู่อาศัยข้างล่างเป็นร้านอาหารนี่เป็นเป็นปฏิบัติเรื่องอาหารดูบรรยากาศดูเห็นไหม
อืม อืม สวยมากน่าไปนั่งทานมากค่ะอาจารย์
สวยงามขนาดไหนอ่า เห็นไหมฮะสวยดูคลาสสิกมากนี่เราไปก่อนเวลาคนน้อยปกติคนก็จะแน่น
อืม
ต้องจองนิดหนึ่งนะฮะแต่อยู่กลางเมืองเลย
ค่ะ
อืม
นะครับอันนี้เป็นภาพที่เนี่ยดูบรรยากาศงามขนาดไหน
คือได้บรรยากาศไปด้วยเลยนะท่าน
อ่า ใช่ไปทานอาหารก่อนเลยดีกว่าคุณวันปูเหลงนะฮะไปทานอาหารกันเลยดีกว่ามาเลย
ทานอะไรดีคะ
มีอาหารอะไรน่าทานมากนี่จานแรกมาแล้ว escargot
อื้อฮือ
คืออะไรคะอาจารย์
escargot คือหอยทากนี่ทานแบบฝรั่งเศส
อ๋อ เหรอคะ
นะเอามานี่คือตัวใหญ่สั่งมาจากฝรั่งเศสเลยนะอันเนี้ย
แล้วจะเขี่ยมันออกมายังไงคะอาจารย์
อ่าเดี๋ยวเขาจะมีที่คีบให้
อ๋อ
คือ escargot เนี่ยเนื่องจากตัวมันไม่ได้ใหญ่มากการที่ไปอบเนี่ยต้องฝีมือดีไม่งั้นมันจะจะแข็งเกินไป
มันจะเหนียว
นะแล้วก็ต้องใส่พวกน้ำมันมะกอกใส่พวกเครื่องเทศให้มันหอม
กินมากอะ
ครั้นที่ไม่เคยทานผมต้องบอกเลยว่า escargot นี่เป็นสุดยอดของอาหารฝรั่งเศสอย่าไปคิดว่าความเป็นอ่านี่เขาจะมีที่คีบแล้วก็ส้อมหนึ่งขึ้นมานะฮะสีสันอาจจะดูธรรมดาแต่ว่าทานเข้าไปต้องบอกเลยว่า
โอ้ยนี่ไงนี่ไงวิธีทานวิธีทานอาจารย์ทานให้ดู อ๋อ
กลิ่นรสกลิ่นกระเทียมกลิ่นน้ำมันนี่มันแบบ
อืมดูหน้าอาจารย์ฟินมากอะ
กลมกล่อม
ฟินมากฟินมากคือ
ดูดิ
เมืองไทยเมืองไทยหาทานยากเพราะคนไทยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยทานกันนะอันนี้แล้วก็เกลือที่วางเป็นเกลือฝรั่งเศสด้วยนะ
เหมือน
ค่ะ
อ๋อ
อ่านี่อร่อย
ต้องเอาเกลือมาทานคู่กันด้วยไหมคะอาจารย์
ไม่ฮะวางให้มันนั่นเฉยๆ
อ๋อ อันนี้
จานที่สองนี่เป็น ceviche de thon นี่เป็นทูน่าคาเวียร์แล้วก็ใส่น้ำมันหลากหลายมีมะพร้าวน้ำมันงาสาหร่ายแล้วก็เขาสไลด์มะกรูดลงไปนิดหนึ่ง
อืม
อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาทานเนี่ยจะได้ความสดชื่นนะความความสดของทูน่านะมีคาเวียร์ด้วยเห็นไหม
หอม
อา
มีคาเวี
ค่ะ
ว้าว
ยร์แล้วก็ได้มีกลิ่นของมะกรูดเปรี้ยวๆขึ้นมาเป็นจานที่เรียกน้ำย่อยต้องบอกเลยว่าเออสุดยอดนะครับมีมีความเปรี้ยวของมะนาวมีกลิ่นมะกรูดนะแล้วก็ความหวานของ
หนูชอบดูตอนอาจารย์ชิมเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ไหมจานนี้อร่อยมากครับ
จริงๆหน้าก็เหมือนตอนนี้ของพี่โอ๊คเลยค่ะที่พี่โอ๊คชิมบะหมี่
เอาเหรอ เอาดิฉัน
และ
อยู่
ดิฉันยังไม่ได้วางจานเลย
แล้วผมจะบอกให้ว่าอาหารของของกัมพูชาถ้าเป็นอาหารฝรั่งเศสเนี่ยถูกกว่าบ้านเรา
ค่ะ อ้าวเหรอคะ
จานหนึ่งถูกกว่าบ้านเราเยอะเลยเทียบอันนี้
อืม
ค่ะ
เนี่ยท่านขวามือชอบสตรีท่านเนี่ยอายุพอกับผมจะเป็นคนที่เก่งมากเรื่องอาหารผมว่าผมรู้เรื่องอาหารเยอะแล้วนะเจอเธอเข้าไปเนี่ยโอ้โหต้องยอมแพ้เลย
อ๋อ
ค่ะ
อืม
อ่ะจานต่อมานะครับ filet de saumon นี่ครับ
สวยจัง
เรียกว่าสเต็กแซลมอนกับซอสหมึกดำแล้วอ่ะอันนี้อันนี้เป็นซีฟู้ด sauerkraut ก่อนอ่ะซีฟู้ด sauerkraut
อืมกุ้ง
นะซีฟู้ด sauerkraut อันนี้เกิดมาไม่เคยทานเหมือนกัน choucroute de la mer นะภาษาฝรั่งเศสเอาซีฟู้ดมา grill นะครับเนี่ยแล้วก็มีตัว lobster bisque sauce แต่ที่อยู่ตรงเนี่ยขวามือใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆเห็นไหมครับขาวๆเขียวๆเนี่ย
อะไรคะอาจารย์
sauerkraut ผักกาดดองปกติคนไทยจะกินจะทาน
อ๋อ
sauerkraut กับขาหมู
ค่ะ
อ่าเวลาทานของมันๆเนี่ยต้องทานพวก sauerkraut เพราะมันจะขับไขมันจากร่างกายแต่นี่เป็นสูตรแบบฝรั่งเศสตอนใต้เขาทานซีฟู้ดแล้วก็ทาน
อ๋อ
sauerkraut คือ
อืม
ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันบอกได้เลยว่าเบานิ่มนวลคือซีฟู้ดมันเบาอยู่แล้วพอตามด้วย
ค่ะ
sauerkraut โอ้โหสดชื่นมากจานนี้เด็ดมาก
ค่ะเข้ากันมาก
จานนี้เด็ดมากอ่าท่านที่ชอบซีฟู้ดต้องจานนี้อ่าจานต่อไปเอาแซลมอน
มันเหมือนตัดกันเนาะ
Filet de saumon มาไหม อร่อย จานนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบซีฟู้ดอ่า
That for
นี่นี่นี่ filet de saumon
uh, Do you feel like town,
เป็นสเต็กแซลมอนนะฮะซอสที่ดำๆนี่
like beans,
คือซอสหมึกดำ
but from a soft uh,
อ๋อ
ที่บางร้านไทย
อืม
อ๋อมาล่าเหรอคะ
มาผัดกับสปาเกตตี้
อืม
แต่ว่าข้างบนนี่เขาเขา
when you eat that, you're not getting fat.
grill ซะกรอบเลยสีเขียวๆ
สวยงามเหมือนขนมเค้ก
Rice
เหมือนขนมและ
เลยค่ะ
is
ที่สำคัญที่สุดคุณคุณแวนบอกว่าแซลมอนเนี่ยนะที่ดีที่สุดคือต้องสุกข้างนอกแล้วข้างในดิบ
carb.
อ๋อเหรอ
อ่าใครที่ทำแซลมอนสุกหมดทั้งชิ้นเนี่ยถือว่าเสียปลา
เสียเปล่า
ถือว่าเสียปลาต้องอย่างนี้เลยนี่หนังนี่กรอบกรึบนะมีมีพวกส้มุนไพรอยู่นะครับเดี๋ยวดูตอนผมหั่นลงไปนะจะเห็นข้างในนี่แบบดิบสนิท
โอ ดิบสนิท
คือเนี่ยเนี่ยคือคือข้างนอกต้องสะดุ้งไฟเหมือนจะสุกเพราะถ้าสุกปั๊บเนี่ยจะไม่จะไม่ได้รสชาติแซลมอนละ
อ่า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 
โอ้น่าทาน
เหมือนเหมือนคล้ายๆพวกเนื้อนะคะ
อ่า จานนี้อร่อยมากจานนี้อร่อยมากแล้วท่านที่กลัวหมึกนี่ดูเห็นไหม
อ๋อ
ข้างในจะดิบแบบนี้เลย
ดิบเลย
เห็นไหมบอกได้เลยว่าจานนี้ สุดยอดสุดยอดแล้วก็ทานกับหมึกดำรสชาติกลมกล่อมมีความกรอบของหนัง
ค่ะ
อือหือ
มีความนุ่มของเนื้อปลามีความหวาน ต้องบอกว่าอื้อหือแบบ
จริง
อร่อยกว่าบะหมี่สำเร็จรูปที่เอามาให้คุณโอ๊คทานหน่อยหนึ่ง
อร่อยกว่าอีกเหรอคะอันนี้เกลี้ยงแล้วอะค่ะจานหนูเนี่ย
อันนี้อร่อยมากนะครับไปจานต่อไปแกะอบ
อู
โอ้โหจานนี้เก๋ไก๋มากแกะนี้ต้องต้องมีเดียมนะอันนี้เป็นแกะนิวซีแลนด์ก็
้
ค่ะ
บอกว่าการย่างนี่ถือว่าย่างได้ได้ดีมากอันนี้ย่างได้ดี
พวกนี้เขาจะทานแบบไม่ได้สุกซะแบบทีเดียวใช่ไหมคะอาจารย์ใช่ไหม
ต้องไม่สุกต้องไม่สุกของดีต้องไม่สุกอันนี้ต้องเป็นมีเดียมเนี่ยดูสีถ้าหั่นข้างในนี้จะเห็นสีชุ่มเลยอ่ะเหลือนาทีสุดท้ายไปของหวานแล้วไม่
นี่ไงเพราะยังแดง
ค่ะ
ไม่ต้องทานแกะแล้วไปของหวาน
ค่ะ
ของหวานเนี่ยเพราะสาวๆต้องชอบแน่นอน
ๆว้
ซูเฟล
ซูเฟล่ซูเฟล่เนี่ยคือสั่งมาปั๊บผมไม่กล้าถ่ายรูปปกติอาหารเราต้องไปค่อยๆถ่ายนะแล้วก็อันนี้มาถึงเสิร์ฟเลยเพราะว่าซูเฟล่เนี่ยมัน
าว
bake ยากมากกว่ามันจะฟูขึ้นมาได้
ใช
นุ่มมาก
ใช่ไหม่น้องเซนทำร้านกาแฟร้านเบเกอรี่อยู่จะรู้เนี่ยแล้วดูที่นี่นะ
ค่ะ
โอ้
บอกทำได้แบบสุดยอดนี่เชฟแบบตั้งใจทำมาก
น่าทานมาก
โห
ต้องไปดูนะดูนะ
อื้อฮือ
อาจารย์น่ะ
แบบนี้ไม่มีมาฝากบ้างเหรอคะอาจารย์
มันยุบไงฮะ
อืม
มันยุบมัน
มัน
อย่างงี้
นี่คือ
ยุบเข้าไปในกระเพาะผม
นี่เอง
เหตุผล
เรียบร้อยหมดแล้ว
เอาแต่
นี่อร่อยมากนะครับเอามาให้ดูว่าเพื่อนบ้านเราอย่างกัมพูชาก็มีร้านอาหารเก๋ๆร้านนี้ชื่อร้านแวนครับไปก็อ้างอ้างชื่อช่องสามได้อ้างชื่อผมได้
อาจารย์ ใช่ไหม
ค่ะ
เจ้าของคุ้นเคยกันดีอาหารอร่อยแล้วก็ถูกกว่าอาหารฝรั่งเศสในเมืองไทยเยอะมาก
แล้วก็ แล้วอาจารย์ไปเมื่อไหร่อีกเกี่ยวกับทริปรับประทานเชิญได้
เชิญ
หนูพอว่าง
พอว่างนะครับเอาละครับเฉลยแล้วครับหมดเวลาแล้วครับฟุตบอลคืนนี้นะครับทุ่มครึ่งสี่ทุ่ม ตีหนึ่งครึ่งช่องสิบสาม สิบสามแล้วก็สามสิบสามครับ
อ่า
ค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณผู้ชมตอบถูกกันเยอะเลยนะคะ
เยอะเลย
แล้วก็มีผู้โชคดีได้รับของรางวัลของเราไปทั้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แล้วก็เสื้อที่อาจารย์นั้นไปเหมามา
เสื้อ <laughs>
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีอะไรมาแจกอีกต้องตามดูพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยว Philippines ครับ
เย่ค่ะ
ค่ะอดใจรอกันเจอกันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เราทั้งสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ